ตอนที่ 6 เดินชมวิวริมหน้าผาลอยฟ้า บนยอดเขาเทียนเหมินซาน หนาวฮะ อากาศมันเย็นแล้วนะฮะ ประมาณ สี่ องศา นะครับ ตอนนี้นะฮะ นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินชมวิวนะครับ มองลงไปเนี่ยเขาบอกประมาณกิโลครึ่งเลยนะฮะ ก็อยู่ริมหน้าผานะครับ ก็เดินเดินตามกันไปนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยริมหน้าผาเลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นภาพภาพแนวกว้างๆนะครับ ว่ามันสูงและ หวาดเสียวดีนะครับ เพื่อไปประตูสวรรค์ แต่ว่าวันนี้ประตูสวรรค์เขาปิดนะครับ มันอันตรายนะครับ มันมีหิมะลงอยู่แล้วก็มันลื่น นะครับ เขาเลยปิด ก็เลย ว่าเดี๋ยวจะไปเดินสะพานกระจกแล้วกัน ก็ถ่ายวิวให้ชมเยอะๆนะครับ วันนี้จัดเต็มนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับชมวิวไปเรื่อยๆอากาศมันก็เย็นสบายนะครับ ก็ยังพอเห็นหิมะ อยู่ริมทางนะครับ
เดือนที่แล้วเขาบอกลบสิบแปดองศาบริเวณนี้
ก็มีความเย็นประมาณสี่องศานะครับลมมันแรงด้วยนะเสียงลมนี่ เข้ามาเป็นช่วงๆเลยฮะถ้ามีลมนี่หนาวนะครับหนาวมากด้วยนะครับ
เขาบอกอีกหลายโล เห็นนะหลายโลหลายโล ภาษาจีนแปลว่าอะไรไม่รู้ แต่เราฟังเป็นหลายโลอ่ะ
มาแล้วมาแล้วหลายโลหลายโล
นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินสะพานกระจกแล้วนะครับ เราก็ ต้องใส่ ถุงเท้าผ้านะครับไว้สวมรองเท้าเรานะครับ เพื่อเดินพื้นกระจกนะระยะทางก็ประมาณหกสิบเมตรนะครับ ก็อยู่ริมหน้าผาเลยนะครับ ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็วิวทิวทัศน์นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ กระจกเนี่ยมีความกว้างประมาณสามฟุตนะฮะ ส่วนความหนานั้น สองนิ้วครึ่งนะครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม